ดูดวงยังไงให้เครียดกว่าเดิม อี พี สอง นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ดู อี พี หนึ่ง ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ก็สรุปว่า สรุปใจความประมาณว่าเหมือนไปดูหมอแล้วแบบเจอหมอแบบ อยากให้ทำบุญด้วยเกือบหมื่นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะครับ หลังจากนั้นก็คือแบบ ถามว่าเข็ดไหมก็เข็ดไปเลยแหละ แต่เรื่องเนี้ยมันเกิดหลังจากนั้นมันจะประมาณปี ห้าสอง ห้าสาม อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือช่วงนั้นน่ะ บริษัทที่ทำงานอยู่ปิด แถมแม่ก็ยังมาป่วยอีกแล้ว แม่แบบป่วยแบบตะเวนหาหมอยังไงก็ไม่หายอะไรเงี้ยนะครับ ก็เครียดหลายอย่างเลยนะครับ ก็เลยแบบเพื่อนที่สนิทกันก็เฮ้ยดูหมอไหมคนเนี้ยดังนะ ดาราไปดูเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เออจะเอาจริงๆจุดประสงค์คืออยากว่า ทำไมแม่ถึงป่วยแล้วรักษาไม่หายอะไรเงี้ยประมาณนั้น เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยก็เอางี้ดิก็เอาดวงผมมาดู แล้วก็ถามถึงแม่ก็เออก็คิดแบบวิธีบ้านๆว่าแบบเออเนอะก็แบบเสียเสียเงินค่าดูดวงคนเดียว แต่ก็ได้รู้สองคนอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อโอเคก็อ่ะก็ก็เลยชวนแฟนก็คือรู้จักกันหมดแล้วก็มีก็คือมีผมมีแฟนแล้วก็มีเพื่อนที่ สนิทกันไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไปถึงก็แบบว่าเป็นบ้านเป็นหลังนะครับแล้วก็จะแบบมีที่ให้นั่งรอแล้วก็ เหมือนเป็นเป็นผัวเมียนะครับแล้วก็มีตัวแคตตาล็อกว่าแบบถ่ายรูปกับดาราว่ามีดาราท่านไหนเคยมาดูบ้างก็มีชื่อเสียงระดับประเทศกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอตอนเข้าไปดูก็เข้าไปทั้งหมดสามคนอะไรเงี้ย ก็ ก็เหมือนเดิมจำดิจำรายละเอียดไม่ได้ว่าบอกอะไรเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่แต่เนื้อหาใจความที่จำได้ก็คือเหมือนกับผมก็ถามเรื่อง เรื่องแม่ป่วยทำไมแม่ป่วยบ่อยแล้วทำไมไม่หายอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งเหมือนเหมือนถ้าจำไม่ผิดก็จะไม่ได้คำตอบนะครับว่าเขาเขาตอบอะไรมาเหมือนกับ ก็มันจะป่วยหรืออะไรประมาณนี้เหมือนก็คือไม่ได้คำตอบอย่างที่เราต้องการว่าวิธีแก้ไขของมันจะยังไงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอมา เรื่องงานก็ ก็ยังก็เหมือนดวงไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่ออ๋อใช่ผมผมมีเคยถ่ายโฆษณาตัวหนึ่งก่อนหน้านั้นแล้วผมก็เลยถามเออ เอออยากรู้ เรื่องดวงด้านงานแบบบันเทิงอะไรเงี้ย ว่าผมยังจะมีโอกาสอีกหรือเปล่าเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่า กว่าตัวกว่าจะได้โฆษณาตัวแรกคือแคสไปสองปีสิบสามตัวกว่าจะได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วแบบหลังจากนั้นมันการได้งานแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้อีกเพราะไปแคสหลังจากนั้นก็คือก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยถามว่า มันจะมีอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อลืมไปเลยชาติเนี้ยมีโฆษณาอยู่ตัวเดียวแค่นั้นแหละก็เหี่ยวเข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็แบบเอาเหรอและยังไงอีกก็คือเหมือนดวงเนี่ยไม่ดีมากเลยนะ เนี่ยระวังอุบัติเหตุใหญ่ระวังขับรถแล้วจะชนต่อให้ไม่ขับรถชนมันก็จะมีคันอื่นชนและอีศพก็จะกระเด็นมาตกหน้ารถเราก็แบบ ยิ่งฟังก็ยิ่งเหี่ยวเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยว่าแบบทำไมดวงมันจะซวยอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แบบว่าไอ้ที่ไปด้วยกันก็เหี่ยวทั้งแฟนทั้งเพื่อนก็เหี่ยวกันไปหมดว่าแบบยังไงวะอะไรเงี้ย มาแล้วก็มาจบที่ว่าอ๋อเนี่ยต้องทำพิธีจี้ไฝ ก็เลยแบบจี้ไฝคืออะไรครับก็คือเหมือนว่าต้องมาทำพิธีกับเขาในวันเวลาที่เขากำหนดใดๆอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ผมจำไม่ได้ว่าประมาณไม่ หกพัน ก็ เก้าพัน ห้าพัน อะไรประมาณนี้ก็คือ ห้าพัน อัพอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบแล้วทำยังไงครับเพราะคือเหมือนเหมือนคนที่ดูคือผู้หญิงแล้วเขาก็มีแฟนเขาเป็นผู้ชายที่เดินไปป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาอยู่แถวนั้นบอกอ๋อก็คือมาทำพิธีกับเขา แล้วไปนอนแก้ผ้าให้เขาจี้ไฝ ก็แบบสตันแบบว่าแบบ มันใช่เหรอวะอะไรเงี้ยก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยว ขอไปปรึกษากันก่อนแล้วกันนะครับอะไรเพราะว่า ห้าพัน เนี่ยมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ถอยกันออกมา ออกมาก็เหี่ยวนั่งเหี่ยวกันในรถแบบว่าซึมกันไปหมดแล้วแฟนก็นึกขึ้นมาได้เออเนี่ยมี ญาติฝั่งพ่อบวชที่วัดนี้วัดนี้ เห็นว่าดูดวงด้วยแล้วก็แม่นด้วยอะไรเงี้ยก็แบบโอเคงั้นเราบุกไปวัดนี้กันเลยละกันเอาให้มันจบในวันเดียวกันอะไรเงี้ย ก็คือพออีกรอบแรกมันเหี่ยวไปแล้วอ่ะเราไปหาพระดีกว่าอะไรเงี้ยเผื่อจะได้แบบคอมเมนต์อะไรที่มันดีก็คือบุกไปถึงวัดโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ แล้วก็พอไปถึงวัดรู้ว่าอยู่วัดนี้ไม่รู้ชื่อไม่รู้อะไรแล้วไม่รู้อยู่กุฏิไหนอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ไปถึงวัดก็เดินหากันหากันมันก็ก็คือเหมือนกับก็ไม่กล้าถามคนด้วยแหละด้วยความที่ก็ชื่อก็ไม่มีอะไรเงี้ยก็ไปเดินหาหากันจนแบบไปเจออยู่จุดหนึ่งที่เป็นแบบประตูกระจกแล้วพอมองเข้าไปก็เหมือนมีพระนั่งอยู่แล้วก็เหมือนมี ชาวบ้านนั่งอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันอยู่เราก็แบบ ยักแย่ยัดยันกันอยู่ตรงหน้าประตูอะไรเงี้ย ก็แบบเข้าดีไม่เข้าดีใช่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยอยู่ดีๆพระท่านก็ตะโกนบอกว่าตะโกนออกมา อ่ะผมจำคำพูดไปไม่ได้นะแต่ก็เหมือนประมาณว่าอะไรที่โยมมาหามันไม่มีหรอกอยากทำอะไรก็ทำให้ด้วย อยากทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มันเหมือนกับ ก็เลยแบบเพ่นถอยกันออกมาแล้วก็พอมาขึ้นรถมันเหมือนกับมันเป็นประโยชน์ ประโยคปลดล็อกอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นคนที่ไม่แบบ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไร จี้ไฝอะลืมไปเลยไม่ทำอยู่แล้ว แต่จะเอาชนะคำพูดหมอดูคนนี้ให้ได้ว่าแบบ ที่บอกโฆษณาจะไม่จะไม่ได้เล่นชาตินี้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะอุบัติเหตุหรือจะก็แล้วแต่ จะไม่เชื่อและจะไม่ทำอะไรกับ กับ กับหมอดูคนนี้อีกอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นกำลังใจให้เราแบบฮึดสู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะบอกว่าปีนั้นน่ะ ก็ได้เล่นโฆษณานะครับได้สองตัวติดซึ่งมันสมมติมันแบบถ้าผมจำไม่ผิดถ่ายวันศุกร์ตัวนึงแล้วถ่ายวันเสาร์ซึ่งตอนไป cast มันจะ cast ไล่ๆกันแล้วก็แบบว่าไม่นึกว่าจะได้แล้วก็ปรากฏว่าได้และคิวก็ดันพอดีให้แบบ ถ่ายคนละวันซึ่งก็คือว่าแบบโชคดีมากอะไรเงี้ยก็สรุปว่า ก็ได้โฆษณาอย่างที่เขาบอกว่าชาตินี้จะไม่ได้แล้วก็ได้มาอีกสองตัวติดนะครับแล้วก็ เอ่ออุบัติเหตุก็ไม่ก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรนะครับสุดท้ายนะครับก็เหมือนเดิมว่า ใช้วิจารณญาณในการ ชมคลิปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมบนโลกนี้มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับ เวลาเราไปดูดวงเราก็จะคาดหวังอยากจะฟังสิ่งดีๆว่าแบบชีวิตเราจะรวยชีวิตเราจะเจริญจะเจอคนดีๆอะไรจะเจอเนื้อคู่ดีๆอะไรก็ว่ากันไปผมว่าทุกคนมันอยากฟังแต่เรื่องดีๆแหละแต่ถ้าเจอเจอทักไม่ดีอ่ะ มันเอาจริงถ้าสภาพจิตใจคุณไม่เข้มแข็งอ่ะมันก็จะมีผลกับตัวคุณแล้วแต่สุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาว่า คุณจะเชื่อเขาหรือเปล่าหรือคุณจะยอมแพ้หรือคุณจะสู้ต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ เลยมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ